เมนูหลังเลิกเรียนวันนี้เป็นเมนูง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้แม่จะทำผัดกระเพราหมูเด้ง เห็นขึ้นฟีดมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำ วันนี้ก่อนไปรับพรีเมียร์กับใบหม่อนแม่แวะซื้อกับข้าวที่นารีฟู้ด เดินวนอยู่ในร้านประมาณ 2 รอบค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ว่าตาเหลือบไปเห็นหมูเด้งพอดี ก็เลยได้ซื้อหมูเด้งแบบสำเร็จรูปมานะคะ ผัดกระเพราหมูเด้งวันนี้แม่จะใช้พริกแห้งในการผัดค่ะ หมูเด้งที่อยู่ในร้านมันจะอยู่ในตู้แช่แข็งค่ะ มาถึงแม่ก็เอามาแช่น้ำละลายก่อน หลังจากนั้นก็บีบหมูเด้งเป็นก้อนๆตามชอบเลยค่ะ ลงไปลวกให้เรียบร้อย แล้วแม่ก็เริ่มผัดให้ใบหม่อนก่อนค่ะ ของใบหม่อนแม่ใส่พริกไปนิดเดียว พอเริ่มผัดเท่านั้นเลยค่ะ ใบหม่อนก็เริ่มตามกลิ่นออกมาเลย บอกว่าหอมมากๆแล้ว แม่ก็วานให้เขาหยิบน้ำตาลให้ค่ะ เพราะว่าเขามายืนคุยอยู่ข้างๆ เวลาเข้าครัวแล้วลูกมาอยู่แบบนี้แม่จะชอบให้เขามีส่วนร่วมด้วยค่ะ หยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็ทำให้นะคะ ผัดของใบหม่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ก็หันมาผัดของแม่กับของพรีเมียร์ เริ่มจากผัดพริกที่เราโขลกไว้ก่อนเลยค่ะ แม่จะผัดให้หอมแล้วก็เติมน้ำลงไปทำน้ำซอสก่อน ปรุงรสชาติน้ำซอสผัดกะเพราของเราให้พอใจเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูเด้งลงไป วันนี้ผัดกะเพราหมูเด้งที่แม่ทำน้ำซอสก่อนก็เพราะว่าหมูเด้งของเราสุกแล้วค่ะ เราแค่ต้องการเคี่ยวน้ำซอสให้เขาเหนียวแล้วก็อร่อย เอาหมูเด้งที่เราต้มสุกแล้วเอาลงไปคลุกเคล้ากับน้ำซอสแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักผัดกะเพราหมูเด้งรสเด็ดของเราราดบนข้าวร้อนๆ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับแตงกรอบๆ มื้อเย็นของพวกเราก็เท่านี้เลยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย พรีเมียร์กินไป 2 จานค่ะ แม่ปั้นหมูเด้งก้อนใหญ่ไปหน่อยค่ะ แต่ว่าของใบหม่อนนั้นแม่ได้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว แต่แม่ถามพรีเมียร์แล้วค่ะว่าจะให้แม่หั่นครึ่งอีกไหม เขาบอกไม่ต้อง แบบนี้แหละอร่อย เมื่อเย็นใบหม่อนเขากินนมแล้วก็ขนมไปแล้ว เย็นวันนี้ก็เลยกินข้าวไม่หมด พรีเมียร์ก็อาสารับจบข้าวน้องอีกแล้วค่ะ